อยากทราบไหมครับว่าเปลี่ยนยางขอบ ยี่สิบสอง ทั้งทีต้องใช้งบประมาณกี่บาท ในคลิปนี้จะมีคำตอบนะครับ
We the top ten. U G K the major way, not play it, it don't stop here. Traffic lights, we going no the time until the clock near. Bands on roll, we doing digi to the whole block clear. Yo, what you got there? Oh, did you not hear? And these taking over.
ก็สำหรับ Porsche Cayenne นะครับสำหรับตัวที่เป็นล้อขนาด ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ ขนาดยางจะเป็น สองแปดห้าทับสามห้า อาร์ ยี่สิบสอง ส่วนด้านหลังจะเป็น สามหนึ่งห้า สามศูนย์ อาร์ ยี่สิบสอง นะครับ ตัวติดรถเนี่ยจะได้เป็น Pirelli พี ศูนย์ นะครับ ตัว เอ็น ศูนย์ สำหรับตัว เอ็น ศูนย์ เนี่ยเป็น mark ที่บอกว่าเป็นยางสำหรับ Porsche โดยเฉพาะเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่ใช้ Cayenne อยู่อยากได้ยางที่ผลิตสำหรับรถของคุณเลย ก็อย่าลืมดูตัว mark ของยางไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยใช้งานมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ ยางหมดเสื่อมสภาพ เรามาทำการแนะนำให้เพื่อนๆทราบกันว่า การดูยางนะครับ สามารถดูได้จากอะไรบ้าง ก็เริ่มที่ตัวสะพานยางเลยนะครับ เราสามารถดูได้ว่าถ้ายางใกล้หมดแล้วตำแหน่งสะพานยางกับหน้ายางก็จะมีความเสมอกันนะครับ อันนี้จะเป็นการบอกได้เลยว่าควรเปลี่ยนยางแล้วนะครับสำหรับยี่ห้อยางที่มีให้เจ้า Porsche Cayenne เนี่ยนอกเหนือจากพวกมิชลินโยโกฮาม่าที่ทาง RePower เรามีจำหน่ายอยู่แล้ว เราก็ยังมีตัว Pirelli นะครับ พี ศูนย์ นะครับตัวที่เป็น โอ อี เอ็ม ติดรถ Porsche Cayenne เราก็มีจำหน่ายเช่นกันนะครับ มาว่ากันที่งบประมาณกันบ้างสำหรับการดูแล maintenance ตัวยางบน Porsche Cayenne นะครับต้องใช้เงินอยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ซึ่งทางเรามีโปรโมชั่นให้ลูกค้าด้วยนะครับสำหรับการชำระโอนหรือเงินสดสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเปลี่ยนยาง Porsche Cayenne นะครับ อย่าลืมสอบถามโปรโมชั่นดีๆจาก RePower ได้เลยครับ
In these tracks, man, it is not fair. Way that God keep blessing me, protected by my mom's prayers. In my own.